สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ เอาอีกแล้วครับ เรียบร้อยอีกแล้ว เสียใหญ่ เสียใหญ่เสียใหญ่ หลังจากหยุดพักไปนะครับหยุดพักไป นี่วิ่งสะดวกสะดวก รอบนี้ครับ อย่างที่เห็นเลย ขึ้นชั้นสอง นี่เพิ่งจะขึ้นชั้นสองเองนะครับ เรียบร้อยก่อนเลยครับเสียใหญ่ กับหน้างานมหาโหด ที่บ้านอ้อตลิ่งชันครับปากทาง ตำบลสะขุด อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ เดก้าสีเหลืองครับ game over ครับ รถไถลากตามระเบียบ โอ้ป๋าชัยมาฝั่งนู้นแล้วครับ ถอยแล้วก็ดันยาวเข้าไปฝั่งนู้น ดินค่อนข้างแข็งครับ ซีกนู้นเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัย โอ้โห เสียงอะไรเอ่ย อ้าวรถไถก็ติด เอาแล้ว เสียงอะไรเสียใหญ่ เสียงอะไรดังปัง
แม่นพ่อข้างเนาะ
ตกใจหมดเลยนะนี่
มันหลังออกอีกก่อนมันไหลบ่อหนามันสุดพ่วงนะ ตอนที่แรกติดผู้เดียวนะติดอยู่ผู้เดียว ใจว่ามันพ่อข้างอยู่
แล้วมันเสียงอะไร
โอ้นะมัน
แมนอยู่บ่
นั่นบ่ ออกตัวมันคือ
มันดังปังนี่ เอาแล้วครับ
โอ้ยหาว่า
<laughs> เริ่มใจคอไม่ดีแล้ว <laughs> เออโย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 
โอ้ย อย่าว่านี่ด้วย
ก็ไม่รู้แล้วมันดังปังเนาะ ตกใจหมดเลยแล้ว หรือแหนบหักก็ไม่รู้นะนี่ เอาดินออกอีกก่อนครับ ยกเลยยกเลย ยกยก มันไม่ลงมันสุดก่อน
มันลงเลย
บอ เอาเลยลากเลย ลากอย่างเดียวมือนี่ ลากทั้งวันแล้วครับ
น้ำจมพร้อมแล้ว
ยังก่อน
ว่าน้ำมันจมพร้อมเลยนะ
<laughs> รถคันนี้มันชอบกล้องชอบออกกล้อง <laughs> คาร์ดนี่เหม็นไหม้หมดแล้วครับ จบงานนี้สงสัยได้เปลี่ยนคาร์ดละมั้งนี่ เสียใหญ่ เอาดูกันอีกรอบครับ โวต้า L5018 SP ย่นโซ่เขาอีกบ่มันเง่าโพดมาถอยมาก่อน ถอยมาก่อนถอยมาก่อน มันเง่าโพด ต้องย่นเขาอีก
แอบเลย
เดี๋ยวย่นโซอีกวันมันยาวแห้ง ยาวแล้วจังหวะดึงมันกด เอากันอีกรอบนึงครับ โอ้ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นครับ ข้ามไปด้านหลังแล้วครับ อ้าวเสียตั้มมาแล้ว มันลงทั้ง4ล้อเลยครับทั้ง6ล้อเลย คู่หน้าคู่หลัง
ตามที่เรากำลัง
คู่หน้าคู่หลังลงหมดเลยครับ เหมือนล็อกเอาไว้เลย เอายก มันเอียงมันเอียง
คุณรถเอาขีดินใส่ล้อก่อนนั่น
หาพี่เดียวมันจมเปีย
กันชนถึงดินแล้ว <laughs> กันชนถึงดินแล้วยังให้ยกอีก ดูครับกันชนถึงดินเลยครับ คราวนี้ก็ใช้พลังงานโกยครับ อาจารย์โกยมาแล้วครับ อาจารย์ตั้ม
ลงเอาไป
กว่าจะได้ตังค์เขาแต่ละบาทนี่ทำไมมันลำบากแท้เหรอ เมื่อเสียไง เมื่อพ่อใหญ่ตั้ม กว่าจะได้ตังค์เขาแต่ละบาททำไมมันลำบากแท้
ไงลำบากดากดำ
เนาะ ราคาถูกแล้วติดต่อกันจัง <laughs> มาดีดข้างขวาต่อครับดีดข้างซ้ายใส่ดินแล้ว อ้าวยก ฝาท้ายก็หนักเหลือเกิน วางก่อนวางก่อน
วางมือเด้อ
ขยับไม่อีกไหมนะ อ้าวยก
ได้เกียร์ไปมือไปบ่
บ่ไปบ่ไป
เลยเลย มันลอยขึ้นไปหลบเบียง
โอ้ล้อลอย ล้อลอยอยู่ข้างด้านหลังแต่ด้านหน้าครับเอาอีกแล้วครับ กันชนครับ กันชนนี่เละจนไม่มีที่จะเละแล้วงอเลยครับ โอ้โห เรียบร้อย ติดลมซะจน รถจะพังหมดแล้วเสียใหญ่
เอาต้อง เอาได้ โอ้
ลากถอยหลังเลย เกียร์ดินออกลากถอยหลัง
นี่ขอหลัง
ฮะ
นี่ขอหลัง
ว่ามีขอหลังเถอะ ลากนาตัวขันนะ
ลองดึงหน้าเว้ย
แต่ล้อหน้ามันล็อกไว้นะ กลับมาเข้าด้านหน้า เตรียมตัวลากรอบ3รอบ4แล้วมั้งเนี่ยครับ โหนิดเดียว ยังไม่ได้ดึงเลยรถไถ <laughs> รถไถยังไม่ได้ดึงเลย
เป็นหน้าผาเนาะข้างหลังหันนี่เนาะ
เสียเชิงรถไถหมดเลยรถไถก็ทา เตรียมตัวดึงอย่างดี นี่ครับล้อหน้ามันล็อกเอาไว้ แรงอยู่แรงอยู่ สงสัยจบงานนี้ได้เปลี่ยนคลัตช์ใหม่แล้วมั้งเนี่ย
แม่น เปลี่ยนไปวันปีใหม่
จะเปลี่ยนอีกแล้ว ติดบ่อยๆนี่
นี่เนาะ
ไหม้หมดเลยเนาะ
ว่ามันตั้งสองรอบเลย
หมู่บ้านนะ ไม่ใช่เป็นสุดเกลียวแล้วเหรอ
บ่
เหลืออีกเยอะไหม
เหลือหลายอยู่
ขึ้นได้แล้วครับ ไปแล้วครับ พักกันก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ